คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงขี้บ่นนะมีหลายคนทักมาว่าลุงลืมช่องนี้ไปแล้วหรือไงนะเอาเป็นว่าไม่ได้ลืมหรอกลุงอ่ะเล่นแล้วบางทีถ้าแตกเยอะๆลุงก็จะไปลงลุงสองสองน้ำนะแต่คลิปนี้ลุงลงช่องลุงขี้บ่นนะระหว่างรอลัคกี้ไทม์รอบแรกของเช้าวันอาทิตย์เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยนะลัคกี้ไทม์รอบนี้ลุงเล่นซุปเปอร์มาร์เก็ตแน่นอนนะใครจะดูก็ไปตามในช่องของลุงสองสองน้ำนะตอนนี้ลุงขอลุ้นตัวเองก่อนละกันกับเบเกอรี่นะในกลุ่มนี่คนเล่นไม่แตกจะมีข้อมูลจากเพื่อนสมาชิกนะเผื่อบางคนอยากมาดูว่าเดี๋ยวนี้แนวทางการเล่นเป็นยังไงแบบไหนก็มาดูจากในกลุ่มได้นะมาช่องอาถรรพ์ของลุงนะไม่ค่อยแตกนะกับช่องนี้นะลิงก์คอมเมนต์แรกนะทางเข้ากลุ่มนะเผื่ออยากมาเล่นเว็บเดียวกันก็ทางเดียวนั่นแหละ มาเล่นเบเกอรี่กันดีกว่ากับทุน 2,000 บาทนะเป็นเกมสายซื้ออีกหนึ่งเกมนะเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ถ้าเบาได้เบาก่อนนะอย่าดุเดือดกับมันมากนะขอ bet 10สัก50หมุนอัพเปิดเทอร์โบให้ด้วยนะ จริงๆอ่ะตั้งใจเล่นหลายครั้งอ่ะช่องนี้นะพอดีเล่นมันแตกเป็นหมื่นตลอดเลยอ่ะหลังๆก็เลยไม่ได้ลงเลยช่องนี้คลิปนี้ยังไงเดี๋ยวลงให้นะ พอพูดแบบนี้แม่งทำท่าจะแตกไหมวะจะพยายามเล่นให้แตกนะแต่ไม่การันตีอ่ะ ยิ่งเป็นวันอาทิตย์แบบนี้ได้นะแบบ แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะ แม่ง3 scatter เอาเป็นว่าทุน 2,000 ถ้ามีกำไรสัก500หรือว่า 1,000 บาทขอหยุดเลยนะ วันอาทิตย์ถ้า save ได้ save ถ้าชัวร์เอาชัวร์นะแตกคือหนีทันทีนะไม่ต้องไปโลภนะ ปัญหาคือจะได้ทุนกลับไปไหมเนี่ยเล่นวันนี้แม่งใจนี่ไม่ค่อยดีนะแต่อยากเล่น จัดนะ จัดนะ ขยับมา เสียงเพลงดังไปหน่อยเบานิดนึง จัดไปลูก ขยับเริ่มต้นเล่นเป็นไล่ bet เหมือนเดิมนะไล่ bet เหมือนเดิมนะจะวันไหนลุงก็ไล่ bet นี่แหละวะมาเขียวไม่ติด เกมนี้เป็นหนึ่งเกมพูดประจำเลยเกมส่วนมากที่ลุงเล่นน่ะจะเป็นเกมที่มีโอกาสแตกนอกค่อนข้างสูงนะใครไม่อยากซื้อหรือใครอยากสบายสบายก็ลองดูแล้วกันนะ ขยับมาวายมาต่อ ปาบเข้าไปคูณ6คูณ มากันต่อคูณ8ต้องมาไหมนั่นมากันต่อมาการองคูณ10เอาแม่อยากได้ไอ้เค้กที่เป็นสามเหลี่ยมนั่นน่ะ คูณ2ขยับอีกนิดนึง bet 10 50หมุนก็500นะไล่ไปลูกป๊าบหัวใจ5ดวง แม่งครัวซองมาเป็นแถว นี่พอตั้งกำไรไว้น้อยๆนะมึงต้องแตกนะเว้ยเอาแบบชัวร์สุดๆเลยนะเนี่ย ไม่อยากให้เสียชื่อนะเพราะว่าหลายคนแซวเล่นช่องนี้นะ ชอบแพ้นะเดี๋ยววันนี้จะชนะให้ดูนะ แล้วมาเลือกวันถูกซะด้วยนะวันอาทิตย์แม่งที่อัตราการจ่ายแม่งสุ่มเสี่ยงไม่ค่อยจ่ายซะด้วยนะวันอาทิตย์แบบนี้ ปั๊บคูณ4มา บุบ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  วันมีตั้งเยอะไม่เล่นนะมาเล่นวันที่อัตราการจ่ายน้อยไม่ใช่น้อยจ่ายปกติอะ แต่คนเล่นมันเยอะไงก็เลยทำให้แบบมีการจ่ายที่ค่อนข้างจะแกว่งแกว่งหน่อยนะครัวซองลงหนึ่งมาลูก แม่โดนัทใจคอมจะไม่แบ่งให้เพื่อนเล่นเลยวะช่องหนึ่ง ไหลมาลูก บุบบับบุบบับหายไป เกือบ400นะนั่น380กว่า374ขยับอีกหนึ่งเบ็ดเป็นเบ็ด20นะแล้วก็ยังไปกันเหมือนเดิมแหละเรื่อยๆเอื่อยๆไปลูก เกมสายซื้อถ้าอยู่ในมือลุงก็จะเป็นเกมสายปั่นทันทีนะเพราะนิสัย สเต็ปการเล่นลุงชอบเล่นเป็นแบบสายปั่นนะสบายใจกว่านะ เดี๋ยวถ้าจวนตัวจริงๆเราค่อยมาซื้อกัน แต่ไม่รู้จะมีทุนให้ซื้ออีกไหมนะถ้ามันไม่จ่ายเลยก็ต้องปั่นกันยับจนจบนั่นแหละวะ ปั๊บครัวซองมาคูณ4 20คูณ6มาแล้วก็ไม่ต่อ ไม้นี้หวังว่าจะพอเหลือสัก 1,000 นะอย่าแดกกูจนหมดนะเว้ยถ้าแดกหมดนี่แบบลำบากใจนะ มาดอกนี้คูณ4มารออยู่ลูก มากันต่อคูณ6มารอลูกมีอะไรใกล้ๆกันมั่งวะนั่นไม่ติดเลย ไอ้รางวัลก้อนโตยังไม่โผล่มาให้เห็นทีนะมีแต่แดกกูเป็นก้อนโตนี่แหละที่เห็นอยู่ตอนนี้ ปั๊บเข้ามาคูณ4ไหลมาเคี้ยวแม่มากันลองเฉย แอบลุ้นฟรีกับก้อนโตหน่อยนะ อุ้ยตอนนี้ลุงอ่านในกลุ่มลุงเพิ่งสังเกตนะ ในกลุ่มของที่ลุงอยู่ตอนนี้ก็มีการพูดคุยเรื่องฟุตบอลยูโรเหมือนกันนะ รู้สึกว่าช่วงนี้โดนกันเยอะอยู่นะ ลุงไม่แน่ใจว่าเล่นกันอีท่าไหนนะแต่โดนกันเยอะนะ เห็นคุยกันมาแต่บอลลองนะก็นิสัยคนถ้าเกิดเล่นแบบนี้เขาก็ชอบอะไรต่อแบบ เอาที่เขามั่นใจกันนะสุดท้ายเป็นไงความมั่นใจไม่มีนะโดนกันเต็มๆเลยนะช่วงหลังๆนะใครได้ก็ดีไปส่วนใครเสียก็จริงๆลุงเป็นคนไม่ค่อยอินกับ สเต็ปบอลเท่าไหร่นะเพราะว่าเคยเจ็บตัวมาเยอะก็เลยแบบ ไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่อ่ะแต่ใครเล่นก็ไม่มีปัญหานะถ้ามีสติคุมกันได้ก็เล่นไปเลยลูกแต่ถ้าใครไม่ชัวร์หรือว่า เลี่ยงได้หลบได้หลบดีกว่านะอย่าไปยุ่งมันเลย ปั่นสล็อตกันแต่พวกเราทุนน้อยๆเนี่ยสนุกละ ได้บ้างเสียบ้างแลกกันไป แม่งเบ็ด20ทำงานอีกแล้ว บอกแล้วพอลงช่องนี้ทีไรนะ ตรงนี้มาบ่อยนะมาขยับกันอีกหนึ่งครั้งนะ ดูทรงแล้วแม่งน่าจะได้มาไวไปไวอีก30 50หมุนไม้นี้ต้องมาแล้วล่ะ ถ้าไม่มาก็ไปรอลัคกี้ไทม์เลยเดี๋ยวลัคกี้ไทม์ก็จะเล่นช่องนี้อีกนี่แหละเขาดิ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะเดี๋ยวเรามาเล่นซุปเปอร์มาร์เก็ตกันช่องนี้ต่อเลยวันนี้จะอยู่ช่องนี้กันยาวๆนะขอกำไรโผล่มาก่อนคูณ4แม่แป๊บเดียวมาไวไปไวอีกแล้วคูณ4มาตั้งอยู่แล้ว มากระลอกแม่สีฟ้าเหมือนกันไม่ใช่มาการองนะ scatter 2ตัวยังไม่พอมันต้อง4ตัวนะ2ตัวไม่พอไม่พอต้องหาอีกต้องหาอีกลูก3ตัวอุ้ยก็เกือบอยู่นะ เข้าเหอะเบ็ด30จะได้ไปกันต่อง่ายๆแบบมีทุนมีกำลังใจหน่อยนะเปิดหัวมาถ้าแพ้ 2,000 นี่ สะเทือนใจนะเว้ย ปั๊บเข้ามา30ยังเบาอยู่เว้ย ทำไงให้มันจ่ายเยอะวะ2 scatter ขยับไหมขยับไหมกรอบทองเป็น ปัว2ไม่ติดอีก โอ้ยเดี๋ยวเหลือ300กว่าแล้วถ้าไม่มานี่คือจบนะเว้ยมึง แม่ง3 scatter เอาหน่อย เอ้ย10 บาทเยี่ยมองมาอีกทีหนึ่งหมดแล้วเหรอวะ ฟื้นกลับมาลูกฟื้นกลับมาหน่อยอย่าเพิ่งหมดสู้หน่อยเว้ยสู้หน่อยเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ขยับอีกนิดนึงเค้กก้อนใหญ่เค้กก้อนใหญ่มาให้กูหน่อยช่องหนึ่งอะแม่วายมานะ โผล่กลับมาอีกนิดนึงเอาให้ตื่นเต้นกลับมาลูก แม่งจังหวะแดกแดกกูอีกแล้วอย่ายับดิวะ ไงล่ะคิดถึงช่องนี้มาให้หายคิดถึง ประกาศตัวเล่นช่องนี้ทีไรส่งหนีประจำเลยเดี๋ยวไปรอลัคกี้ไทม์กันอีกเกมหนึ่งนะลงช่องนี้วันนี้จะเล่นแต่ช่องนี้ช่องเดียวเลยเอาเป็นว่านะฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวตามมาต่อกับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตลงช่องนี้แหละโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน 2,000 ไปเปล่าๆเลยเพราะความคิดถึงช่องนะไป